ชยังยืนยันว่าจะบังคับใช้กฎหมายในระดับเข้มข้นกับกลุ่มต่อต้านนะครับซึ่งขณะนี้ได้ควบคุมตัวกลุ่มต่อต้านฐานกระทำการฝ่าฝืนคำสั่งคสชแล้วเจ็ดคนครับ
กำลังจะกินบะจ่างดูบะจ่างร้านนี้สิแบบ เฮ้ย ให้เยอะมาก เยอะสุดๆนี่โซดาเอาไปเวฟ ให้แบบดูไข่เค็มเป็นลูกๆเลย แล้วก็เกาลัดสองลูก
ในช่วงสิบวันหลังจากเข้าควบคุมอำนาจฝ่ายบริหารคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช
เห็ดหอมถั่วแปะก๊วย โอ้ย
โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ขาดทุน
ในฐานะหัวหน้าคสชและรองหัวหน้าคสชตลอดจนทีมที่ปรึกษาได้ร่วมประชุมประเมินสถานการณ์
สี่สิบบาทขายได้ยังไง อร่อยอ่ะ วันนี้กินอันนี้ลูกที่
และผลการดำเนินงานผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์กับหน่วยงานระดับภูมิภาคเพื่อที่จะติดตามและเร่งรัดการทำงานตามแผนการดำเนินงานหรือว่าโรดแมพนะครับ
สาม นี่มีหมูด้วย อือ อร่อย แบบ ลูกเกาลัดลูกใหญ่มากของลูก
ทีมโฆษกคสชยืนยันว่าคสชยังบังคับใช้กฎหมายในระดับเข้มข้นกับกลุ่มต่อต้าน
อือหือ
แต่ยังให้ตำรวจเป็นหน่วยงานหลักและย้ำให้หลีกเลี่ยงการใช้มาตรการรุนแรง พร้อมกับเปิดเผยว่าจนถึงขณะนี้มีกลุ่มต่อต้านที่ถูกควบคุมตัวแล้วรวมเจ็ดคน
เลิศมากเมื่อก่อนโซดาไม่ชอบกิน
โดยจะดำเนินการตามฐานความผิดต่อไป
ไอเนี้ยนะบะจ่าง
คสชยังย้ำถึงแผนการดำเนินงานด้วยความมั่นคงที่จะติดตามควบคุมตัวบุคคลที่ฝ่าฝืนคำสั่งคสช
แล้วก็ไปกินของ แม่แฟนเก่าพี่สาวว่าทำอร่อยมากๆแล้วหลังจากนั้นก็เริ่ม
และทำผิดกฎหมายมาดำเนินคดีทั้งนี้ได้ชี้แจงกรณีผู้ถูกคำสั่งรายงานตัวได้ทำร้ายตัวเองจนเสียชีวิต
เริ่มชอบ แล้วก็มากินอีกก็ไม่อร่อยก็ไม่ค่อยชอบ
ญาตินั้นยืนยันแล้วว่ามีโรคประจำตัวและเกิดกรณีปัญหาทางธุรกิจ
พอมาเจอเจ้าเนี้ย คือแบบ เขาทำให้เครื่องเยอะมากจริงๆอ่ะแต่จริงๆโซดาไม่ค่อยชอบถั่ว
ส่วนกรณีกลุ่มเคลื่อนไหวชูสัญลักษณ์สามนิ้วจะกล่าวหา
คือกินถั่วชอบกินถั่วแบบ
ความผิดเงื่อนไขใด
ถั่วต้มถั่วอะไรนะแต่แต่ถั่วแบบเนี้ยไม่ชอบ
คสชขอพิจารณาดำเนินการตามบริบทและความเหมาะสม
ส้มตำด้วยส้มตำก็ไม่ชอบใส่ถั่ว
พันเอกหญิงสิริจันทร์เหรียญทองระบุว่าหัวหน้าคสช
แต่เวลากินถั่วอย่างนั้นน่ะ ถั่วที่จากบ้านที่มาจากเมืองจีนเนี่ยอย่างนั้นน่ะชอบมากถั่วต้มก็ชอบมาก
ได้กำชับให้สภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติบรรจุแนวทางส่งเสริมการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขลงในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่สิบเอ็ดและกำชับให้สำนักงบประมาณจัดทำรายละเอียดงบประมาณปี
เหมือนมะม่วงก็ชอบ แต่อย่างนั้น จริงๆไม่ชอบหรอกแต่ก็กินได้ ไข่เค็ม ขายสี่สิบบาท
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
แล้วแบบ
ที่ค้างอยู่ในการชดใช้เมื่อสัปดาห์
เนี่ยโซดาซื้อที่หนองแคเอ้ยไม่ใช่โซดาซื้อที่หินกอง
เพื่อเดินหน้าจัดทำร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
แล้วบ้านโซดาที่หนองแคมีคนบอกว่า มีเจ้าหนึ่งขายหกสิบ ซึ่งเครื่องไม่เยอะเท่านี้แต่อันนี้สี่สิบบาท
ส่วนพันเอกณัฐวัฒน์จันเจริญระบุว่าหัวหน้าคสชได้เร่งรัดให้กระทรวงศึกษาธิการดำเนินงานปฏิรูประบบการศึกษา
เรางง ว่า คือแบบ ห้าสิบ
เร่งรัดจัดทำโครงการแท็บเล็ตและกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาให้ชัดเจนพร้อมกับกำชับให้เน้นการพัฒนาตัวนักเรียนและนักศึกษา
ได้ไหม จะได้กำไรหรอ ไม่เยอะขนาดนี้ อยู่บ้าน
ทั้งในมุมของความเป็นพลเมืองด้านศีลธรรมและพัฒนาฝีมือแรงงานให้สอดคล้องกับตลาดทั้งในและต่างประเทศครับ
อืด กิน นู่นนี่นั่น วันนี้เป็นวันไหว้พระจ่าง แต่บ้านเราไม่ได้ไหว้ เพราะว่า อากงเพิ่งเสียไป
จนถึงวันนี้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสได้จ่ายเงินให้กับชาวนาในโครงการรับจำนำข้าวเกือบจะครบสี่หมื่น
คนจีนเขาจะมีอย่างเงี้ยค่ะประเพณีของเขา จะต้องกี่ปีกี่ปีถึงจะไหว้ได้แต่ว่ากินได้
ล้านบาทแล้วนะครับขณะที่อีก
แต่ว่าไม่ให้ไหว้
ห้าหมื่น ล้านบาทสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะเตรียมเปิดให้สถาบันการเงินเข้ามาประมูลในวันพรุ่งนี้ครับ
ลูกที่สาม พอละเดี๋ยวจะเยอะไป
วันพรุ่งนี้สำนักงานบริหารหนี้สาธารณะหรือสบสจะเปิดซองประมูลเงินกู้เพื่อโครงการรับจำนำข้าวของสถาบันการเงิน
สามลูกนี่พอละพอเหอะ เพิ่งไปกินข้าวมาแล้วเนี่ย
สำนักงานได้ทำหนังสือถึงสถาบันการเงินทั้งสามสิบสองแห่ง
พาแม่กับป้าไปกินร้านโจ๊กพลังสอง
และข่าวนั้นคาดว่าจะได้รับความสนใจจากสถาบันการเงินเข้าประมูลเต็มวงเงินห้าหมื่นล้านบาทและจะประกาศผลการประมูลในช่วงเย็นวันพรุ่งนี้นะครับ
แล้วกลับมาบ้านไปกินบะจ่างต่อ เป็นคนที่กินเก่งมาก เปลือยมากแล้วเนี่ย
ซึ่งจะสามารถเบิกจ่ายงวดแรกวันที่หก
อึ้งตัวเอง
มิถุนายนจำนวน
คุณเชียง
สามหมื่นล้านบาท และงวดที่สองวันที่ สิบสอง มิถุนายนอีกสองหมื่นล้านบาท
ว่างก็มาถ่ายทุกคนบอก พี่เราถ่ายทุกอย่างเลยกินอะไรก็ถ่ายนี่ไง
สำหรับแหล่งเงินจ่ายให้กับชาวนาจะมาจากสภาพคล่องของธกส
กินบะจ่างก็มาถ่าย
สี่หมื่นล้านบาท
แต่คนที่ไม่ชอบอย่ามาด่านะ
และเงินกู้สถาบันการเงินอีก ห้าหมื่นล้านบาท โดยส่วนของธกสได้ทดลองจ่ายไปก่อน
ไม่ชอบก็ไม่ต้องดูปิดไปเลย
สี่หมื่นล้านบาท ซึ่งทางกระทรวงการคลังก็จะทยอยกู้เพิ่มในภายหลังเพื่อส่ง
อันนี้ให้คนที่ชอบดู เราไม่สามารถทำให้ถูกใจใครได้หมดหรอกค่ะ
ธกส ส่วนความคืบหน้าการเดินจำนำข้าวที่จังหวัดสุพรรณบุรีวันนี้นะครับชาวนากว่าห้าร้อยคนทยอยเข้าลงชื่อขอรับเงิน
แต่ว่าเราก็จะไม่ไป ว่าหรือทำอะไรให้คนอื่นเดือดร้อนนะ แต่อย่ามายุ่งกับโซดานะ มามาว่ามากัดโซดาเราก็กัดตอบนะจ๊ะ
โดยจากข้อมูลของธกส วันที่ สอง มิถุนายนธกสได้จ่ายเงินชาวนาแล้วกว่า สามแสนหกหมื่นห้าพัน
ใช่ปะ
ราย เป็นเงิน สามหมื่นหกพันแปดร้อย ล้านบาท
หัวเยอะไหมคะหัว
และคาดว่าจะจ่ายเงินให้กับชาวนาทั้งหมดภายในวันที่ ยี่สิบสอง เดือนนี้อย่างแน่นอนครับ ก็อยากให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาเนี่ยได้บอกบอกต่อๆกันไปด้วยนะครับว่า
กินบะจ่างหนึ่งลูกปลาไปสี่นาทีแล้ว เอาอีกก่อน
ทุกคนได้เงินทั้งหมดแน่นอนภายในกลางเดือนนี้นะและไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับนะ
ไข่เค็ม เดี๋ยวไปละ
สำหรับโครงการรับจำนำข้าวเปลือกปีการผลิตสองพันห้าร้อยห้า
หมด แล้ว